สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมโมโมจิเดจโมเช่นเคยนะครับ กับคอนเทนต์ใหม่นะครับผมเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหารนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันเยอะๆนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทอดไก่เคนตักกี้นะครับ ก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากครัววังทิพย์นะฮะที่สนับสนุนแป้งไก่เคนตักกี้มาให้ได้รีวิวกันนะครับ ยังไงไปดูวิธีทำกันเลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราครัววังทิพย์ หิวสั่งเลยโมบ็อกซ์ เรามาเริ่มกันที่สะโพกไก่นะครับ แล้วก็น่องปีกบนนะครับ ราคาไม่ค่อยแพงมากนะครับ แล้วก็วัตถุดิบที่ขาดไม่ได้เลย นี่แป้งทอดกรอบรสเคนตักกี้ตราครัววังทิพย์นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ที่เพิ่งออกมาล่าสุดๆเลย เป็นแป้งปรุงรสแล้วนะครับ คุ้นๆนะแบงใกล้ๆเนี่ย คุ้นๆมันเหมือนอะไร จากนั้นเราก็เตรียมไก่เลยครับ โดยการนำไก่ไปแช่น้ำเกลือเพื่อให้ไก่มีรสชาติเบาๆนิดนึงนะฮะก่อนออกมาปรุงด้านนอก แช่ไว้ครึ่งชั่วโมงยาวๆเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นออกมาพักไว้ แล้วก็ทำการปรุงเกลือพริกไทยแล้วก็คนอร์นะครับ หรือว่าจะใช้รสดีก็ได้นะครับ เอาที่คุณผู้ชมสะดวกเลยนะครับ นี่คือทำเยอะหน่อยเพราะว่ากินทั้งบ้านด้วย ก็ทำทำให้ทำเป็นรีวิวส่วนหนึ่งแล้วก็ทำให้ที่บ้านกินด้วยส่วนหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูแป้งกันครับ โอ้ เทออกมามีกลิ่นหอมนะครับ เครื่องเทศที่ปรุงมากับตัวแป้งนะครับ แป้งครัววังทิพย์รสเคนตักกี้นะฮะ หอมจริงครับ หอมหอมหอมใช้ได้เลย ว่าเปลี่ยนภาชนะดีกว่า เมื่อกี้เล็กไปนะครับอืมหอมหอม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เอาละเอาไก่เลยครับ ที่เราหมักเพื่อให้มีรสชาติเบาๆขึ้นมาแล้วเนี่ย เอามาคลุกแป้งก่อนนะครับคลุกแป้ง แล้วจุ่มด้วยน้ำเย็นนะครับ จุ่มหนึ่งที่แล้วกลับไปคลุกใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับคลุกให้ทั่ว มันจะขึ้นเกล็ดอย่างเห็นอย่างที่เห็นแหละขึ้นเกล็ดเลยฮะ ก็ใครอยากใช้ชอบหนาก็ทำจุ่มอีกครั้งหนึ่งก็ได้ จุ่มสองครั้งก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบความหนาในความพอเหมาะแล้ว ผมคิดว่าจุ่มครั้งเดียวก็ได้สองครั้งก็ได้ แล้วแต่ความชอบของคุณผู้ชมเลยนะครับ เนี่ยฮะดูฮะสะโพกไก่นะครับแน่นๆตับๆเลยนะอ้วนตับๆเหมือนพิธีกรเลยนะ <laughs> นะฮะไก่ยังหมาดๆที่เราปรุงมาหมาดๆอยู่เอาไปคลุกกับแป้งหนึ่งรอบให้แป้งมันเกาะเข้ามานะฮะแล้วเราก็เอาไปจุ่มน้ำหนึ่งครั้งแล้วขึ้นมาคลุกแป้งอีกหนึ่งครั้งนะครับพอคลุกแล้วเราจะเห็นเกล็ดมันขึ้นนะฮะจับขึ้นมาสะบัดสะบัดเอาตัวเอาแป้งออกมานะแป้งส่วนเกินออกมานะครับนี่ครับคุณผู้ชมขึ้นเกล็ดสวยงามมากเลยครับลองดูนะครับขึ้นที่หนังสวยมากจะจุ่มน้ำครั้งสองครั้งก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับ เอาละครับถึงเวลาที่เรารอคอยฮะ ตั้งกระทะครับตั้งกระทะแล้วก็ทำให้กระทะร้อนจัดแล้วก็เบาเป็นไฟกลางลงมานะครับแล้วก็นำไก่ลงจุ่มเลยอืมเสียงน่ากินพอสมควรเลยนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะกระทะเป็นกระทะใช้งานนะครับใช้งานในร้าน Mo Box นะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะฮะก็มาเที่ยวในเขตพื้นที่ปราณบุรีก็สั่งกันเข้ามาได้ครับกับ Mo Box นะฮะเป็นอาหารสตรีทฟู้ดนะครับพวกข้าวผัดกะเพราอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ข้าวยำไก่แซ่บข้าวไก่เกาหลีไก่ซอสเกาหลีนะครับสั่งกันเข้ามาได้ในพื้นที่นะฮะสำหรับสำหรับแอนด์เดลิเวอรี่ Grab Food และ ไลน์ แมน นะครับ เราทอดจนให้มันเหลืองกรอบนะครับทอดให้ไก่สุกจนไก่สุกสีแป้งออกเหลืองๆค่อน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 แดงนิดๆนะฮะมันจะกรอบพอพักทิ้งไว้จะกรอบมากนะฮะ ทอดไปเรื่อยๆนะครับโอ้สีน่ากินมากเลยอืมกรอบนะฮะกรอบดูจากตัวแป้งแล้วกรอบน่าดูเลยฮะคุณผู้ชมตัวแป้งจะมีกลิ่นเครื่องเทศเบาๆขึ้นมาเลยนะฮะแหมคุ้นคุ้นคุ้นๆจริงๆนะฮะ <laughs> ยังไงไงเราก็ ไปหาซื้อทำกันได้นะฮะหาซื้อได้แล้วตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับสำหรับแป้งครัววังทิพย์ รสเคนตักกี้นะครับ ก็ครัววังทิพย์จะมีแป้ง อีกหลายรูปแบบนะฮะหลายตัวนะครับทั้งแป้งกล้วยทอดแป้งหอยทอดแป้งไก่ทอดสไปซี่แป้งไก่ทอดกรอบก็มีหมดนะฮะยังไงก็ไปหาซื้อกันได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะฮะหรือ Shopee Lazada นะฮะหรือสั่งผ่านทางเพจครัววังทิพย์นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับสำหรับการติดตามสามารถติดตามได้เรื่อยๆเลยครับสำหรับคอนเทนต์ Mo Box นะครับเดี๋ยวจะลงให้เรื่อยๆนะฮะตอนนี้ยังไม่มีชื่อรายการนะฮะก็กำลังคิดๆอยู่นะครับยังไงช่องทางการติดตามนะฮะก็จะมี Facebook นะครับเพจ Mo Production นะครับเว็บไซต์ moproductionth dot com นะครับช่อง YouTube Mo Production นะครับส่วน ไอ จี TikTok ก็ยังไม่ได้เริ่มทำนะช่วงนี้ก็ขายของก็วุ่นๆนิดนึงนะครับ ติดตามเข้ามาครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราครัววังทิพย์ หิวสั่งเลย Mo Box